สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชำคุงอีกเช่นเคยครับ กับ Online Station Scoop ครับสำหรับวันนี้ผมมีข่าวของเกมใหม่เกมหนึ่งที่มีเอกลักษณ์อันน่าสนใจมากๆ อย่าง DokeV มาฝากกันครับ ตัวเกมจะน่าสนใจแค่ไหนและมีข้อมูลอะไรบ้าง มาดูกันเลยดีกว่าครับผม หลังจากที่ DokeV นั้นนะครับเคยเปิดตัวไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ แล้วก็เงียบหายไปนานเกือบ สอง ปีเต็ม ในตอนนี้ครับ เกมออนไลน์ใหม่ในโลกเปิดกว้างจาก Pearl Abyss ครับ ผู้สร้าง Black Desert ก็ได้เปิดตัววิดีโอตัวอย่าง gameplay แรกในงาน Gamescom เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาครับ โดยใช้เวลาไม่นานครับ ตัวอย่าง gameplay ของเกมนี้ก็มียอดวิวแตะหลักล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แถม dislike นิดเดียวเองครับ ก็ถือว่าเกมนี้เกมเมอร์ทั่วโลกครับค่อนข้างสนอกสนใจกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับ DokeV นั้นนะครับเป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยแบบ Open World ที่พร้อมจะพาทุกคนเข้าสู่มิติใหม่ครับที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการท่องไปในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่า DokeV หรือว่ายักษ์ในตำนานแสนน่ารักครับซึ่งพวกมันนั้นนะครับเติบโตขึ้นจากการรับพลังงานแห่งความฝันของเหล่ามนุษย์ โดยผู้เล่นครับจะต้องออกตามหาและสะสมเหล่า DokeV ที่มีเอกลักษณ์และเรื่องราวซึ่งแตกต่างกันออกไป แล้วออกผจญภัยในโลกกว้างไปด้วยกันครับฟังดูเผินๆครับก็คล้ายๆกับโปเกมอนอยู่เหมือนกันนะครับ แน่นอนครับว่าสิ่งแรกเลยที่ทำให้เกมเมอร์จำนวนไม่น้อยเนี่ยต่างสนใจในเกมนี้ครับก็คือเรื่องของงานภาพหรือว่ากราฟิกนั่นเองครับสาวๆในเฟซผมนี่แชร์กันระเบิดระเบ้อครับคือแค่เห็นภาพครับก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันแล้วครับว่าอยากเล่นเปิดเมื่อไหร่อยากเล่นแล้วนะครับผมคือภาพมันน่ารักครับเหล่าตัวละครที่ผู้เล่นนะครับจะได้บังคับกันนี่มันจะดูเป็นเด็กน้อยน่ารักครับทรงๆจะเหมือนเผ่าลาลาเฟลในเกม Final สิบสี่ นั่นแหละครับแล้วด้วยคอนเซปต์ของตัวเกมครับที่มันอิงกับโลกปัจจุบันเลยทำให้เหล่าตัวละครนั้นมีสไตล์การแต่งตัวเน้นแบบแฟชั่นเก๋ๆครับเหมือนยุคปัจจุบัน ซึ่งหาได้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะครับมักจะเป็นแนวแฟนตาซีไปซะเยอะเลยเอาจริงๆครับต่อให้เกมนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์หลักในการต่อสู้ออกผจญภัยเก็บเหล่า DokeV อะไรพวกนี้นะครับผมแต่เป็นเกมแนวพูดคุยทั่วไปเหมือนกับพวก Tox Club สมัยก่อนหรือว่า วี อาร์ Chat ก็น่าจะยังคงได้รับความสนใจจากเกมเมอร์สาวๆไม่น้อยอยู่ดีครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันน่ารักและน่าบังคับไปเดินเล่นในเกมเสียจริงๆครับ หลักๆแล้วนะครับผมตัวเกมนั้นจะเป็นการต่อสู้กับเหล่าตัวประหลาดร่วมกับเหล่า DokeV ครับที่มาช่วยสู้จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมานั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่า gameplay หลักๆเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบ ที พี เอส นะครับผมหรือว่า Third Person เหมือนกับผลงานก่อนหน้าอย่าง Black Desert ครับคือเอฟเฟกต์อลังการครับบู๊สนั่นจอเพียงแต่ว่าศัตรูในเกมนี้เนี่ยจะดูตัวใหญ่ๆและต้องช่วยกันรุมเหมือน Monster Hunter อะไรประมาณนั้นครับเพียงแต่ว่าในโลกของ DokeV นั้นจะมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำครับมีรถให้ขับมีสัตว์ให้ขี่มีปลาให้ตกครับอยากไปไหนก็ไปบินบนฟ้าก็ยังได้ด้วยนะครับดูจากภาพรวมแล้วนะครับตัวเกมเนี่ยก็คงเป็นอารมณ์เหมือนโปเกมอนผสมกับมอนฮันนะครับผมแล้วก็ จี ที เอ อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจากข้อมูลที่ทางผู้พัฒนาปล่อยออกมา ก็ต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ของเกมนี้นะครับคือเกมที่สามารถเล่นได้ทั้งครอบครัวครับ ผู้พัฒนาครับเอ่ยปากเองเลยครับว่าอยากจะทำเกมนี้ที่เล่นร่วมกับลูกได้ครับ ดังนั้นตัวเกมอาจจะไม่ได้มีความ hardcore มากนัก อาจจะเน้นเพลินๆน่ารัก แล้วก็เล่นเรื่อยๆ มากกว่าครับ เอาใจผู้เล่นอายุน้อยเป็นหลักนั่นแหละ ใครที่โหยหาความท้าทายก็อาจจะต้องผิดหวังกันหน่อย แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่เลยครับ ดีไม่ดีตัวเกมอาจจะมีอะไรให้ทำเยอะพอสมควรสำหรับสายเล่นจริงจัง หรืออาจจะมีความท้าทายขึ้นมาบ้างครับสำหรับผู้เล่นที่ต้องการ challenge โหดๆก็เป็นได้ครับ สำหรับตัวเกม DokeV นั้นนะครับจะลงให้กับทั้งเครื่อง พี ซี รวมไปถึงคอนโซลด้วยครับ แต่เบื้องต้นครับยังไม่มีกำหนดการครับในการวางจำหน่าย หรือว่าเปิดให้เล่นแต่อย่างใดครับ ยังไงถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติม รับรองว่า Online Station ครับจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่กับ Online Station Scoop คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรยังไงรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้ผมช่างคุงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ